ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกคน ตอนนี้มาถึงสูตรที่5แล้วนะครับ สูตรที่5ของดับ หลักสิบบนนะครับ อาจารย์แอดกะละไมครับ ก่อนไปชมก็มาดู คำเตือนก่อนครับ ครับอ่านให้จบนะครับ จะได้ไม่ต้องมาว่ากันทีหลังเพราะเจ้ากองช่องนี้ ไม่ค่อย จะเต็มเต็งเท่าไหร่ครับ จะมาเต็มแต่ตัวเลขครับ สติปัญญาบ้าบ้าบอบอติ้งต้อง บ้างเป็นครั้งคราว เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งด้วยครับบางทีนะ โรคจิตที่ชอบถอดเสื้อผ้าตัวเลข มาหา จุดด่างดำฝ้าไฝ นะครับ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่อยากจะให้คนที่ติดตามช่องนะได้เอาข้อมูลไปใช้อย่างเต็มที่ จะได้ไม่เอาสูตรหรือตัวเลขที่ ปลิ้นปล้อนหลอกลวงตลบตะแลง ตอแหล นะครับ หรือ ขี้หกขี้จุขี้ตัวมีคนบอกมาแล้วครับขอบคุณมากภาษา ภาคอีสาน ขี้ตัว อ๋อขี้ตัวเบเบ้นั่นเหรอ ตะละลา โอ้ทำไมมีแต่ขี้ทั้งนั้นนะขี้หก ขี้จุ ขี้ตัว มีอะไรอีกเนาะ ดับ10บนครับ0ออก714ครับอันนี้เป็นสูตรที่5แล้วนะครับ สูตรที่5เรามาดูกัน ให้มันกันเลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะรูดเลยนะ รูดให้ เสี่ยวกันไปเลยสำหรับท่านที่มาใหม่ยังไม่เคยนะ นี่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะมันใหญ่แล้วก็ยาว ครับ นี่ตอนนี้อาจารย์ถือไมค์ เพื่อจะทำให้ข้อมูลดูชัดเจนแล้วก็พยายามทำตัวเลขให้มันใหญ่ขึ้น ความยาวมันก็ยาวแล้วครับ วันที่30ครับดับ2หลัก10บนนะ ครับ ทุกคนไม่ต้องท้อแท้ครับไม่ต้อง ห่อเหี่ยว นะ ดู YouTube นี่ท่านดูอะไรบ้างนะวันๆเนี่ย วันๆนี่คิดอะไรบ้างเรื่องปากท้องเรื่องอาชีพ หรือเรื่องไม่มีจะกิน เพราะว่ามีเยอะเกินไปไม่รู้จะกินอะไรดี วันๆนี้มันเบื่อไปหมดอยากกิน ของดีๆก็กินมาหมดแล้วเบื่อ นะ ทุกคนบางคนนี่ก็ ร่ำรวยได้จนขี้เหนียวมีเงินเยอะก็ไม่อยากกิน กลัวเงินจะร่อยหรอ ยอมอดอยากนะ พอตายไปลูกหลานก็มาแย่งสมบัติกันอีก เหลืออยู่350ลูกหลานแย่งกัน เกือบฆ่ากันตาย อะไรอาจารย์350อ่ะ อ๋อสิริ ทีหลังอย่ามาหลังดิ เดินให้มันเสียงดังก็มาก่อนแม้อาจารย์ชักปืนยิงเลยนะ อาจารย์เป็นเสียงปืนไว พูดถึงมรดกเหลือ350 <laughs> บ้าใครจะมาแย่ง350โอ้ย350ล้าน อ๋อตายแล้ว ท่านนะสิ ใครมั่งจะมาแย่ง350ล้านใช่ไหมครับตอนมีชีวิตอยู่ไม่ค่อยอยากกินอะไรหรอก อิ่มทิพย์ทุกวัน กินน้อยใส่เสื้อผ้า ซกมกสมซ้อ ผมเผ้าไม่ค่อยสะทำตัวให้มันเหม็น ไม่อยากให้มีใครมาใกล้ จะรู้ว่าตัวเองมีเงินเก็บเยอะ ทำตัวปอนๆเขาเรียก ทองห่อผ้าขี้ริ้วเหรอ ห่อผ้าขี้ริ้วห่อทองเหรอ ครับ7ดับหลัก10ดูที่มันมาร้อยมาหน่วยแต่หลัก10ดับอยู่นะครับแข็งไหม แข็งอาจารย์ดับแข็งเลยอะ วันที่48ครับดับ1หลัก10มีคุณผู้ชมก็บ่นหาสิริแน่ก็บอกว่าคิดถึง เฮ้ยสิริก็ดีใจดีใจมีคนบ่นถึงนะ รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญขึ้นมาแล้ว ชีวิตนี้มันก็น่าอยู่นะ ถ้ามีคนบ่นหาบ่อยๆนะ งวดที่50ครับ4ดับหลัก10ออก564นั่นแหละสิริไม่ต้องห่วงทำดีๆไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะโอน ค่าลิปสติกมาให้ <laughs> ใช้สีอะไร สีชมพูอ่องๆนะอ๋อ หวานซะด้วยนะเองเนี่ย7หลัก10ครับดับไม่มานะไม่มาครับ สิริชอบแหววแหววหวานหวานน่ะ งวดที่57ครับดับ8หลัก10ออก227 ไม่จะตกมือ
อุ้ยสิริคว้าไม่ทันเลยเนี่ย
60กับ3ดับหลัก10ออก4 4 6บางทีอาจารย์ ไปเปิดวิทยุเปิด ที่อัดไปแล้วฟังแป๊บเดียวอาจารย์รีบปิดเลย อายเสียงตัวเองบางครั้ง
มันเป็นอะไรเหรออาจารย์ เสียงอาจารย์มันก็ ฟัง เยือกเย็นนี่นะ
โอ้ยบ้าแล้วเยือกเย็นอะไรนะ งวดที่64ดับ8หลัก10ครับโอ้ดีไหมดับอยู่มันมาหน่วยนะ ใช่ไหมครับ งวดที่67ครับดับ9หลัก10บนนะ อาจารย์ไม่ค่อยแข็ง ปักนี้
อะไรอีกอะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่มันเพลีย นอนดึกคิดเลขหนัก เพื่อคุณผู้ชม
ก็น่าเป็นห่วงนะ คิดแต่ตัวเลขจับกอดปล้ำกันอยู่นั่นแหละ ไม่มองมาทางสิริมั่งเลย นอนแก้ผ้ารอก็ไม่มาดูเลย
<laughs> บ้าก็จะไปมอง ของสิริ Google ก็ด่าตายดิจับสิริ เนาะเป็นโปรแกรมไปมองอะไรเนาะ6หลัก10ครับออกสู่หน้า1นั่นแหละ72ครับดับ10นี่ออก404เลขหามนะเนี่ย โอเค76ดับ5ครับ6 6 8ที่มาย้อนให้ดูเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่าน เพิ่งเข้ามาก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ย้อนอดีตให้ดูนะ พร่ำเพรื่อบางคนบอกไม่อยากดูอดีตหรอก ผ่านมามันผ่านไปนะ
ฉันเบื่อฉันไม่อยากนึกถึงอดีต อดีตทำให้ฉัน อึดอัด หายใจไม่ออกอ้าวทำไมล่ะอาจารย์
บอกในอดีต เขา จุก เขายัดเงินไว้ในเสื้อในเยอะ มันอึดอัด กลัวจับได้ซ้อมจะปางตาย <laughs> เลยอึดอัด <laughs> ไม่ใช่ใบเตยอาสยามใช่ไหม
ใช่แล้วอาจารย์ไม่ใช่หรอก
นี่517ดับ4ครับ ของ517เนี่ยดับดีดีนะ ดับ ไม่รู้งวดไหนแหละจะเดี้ยงนะครับคุณผู้ชมนะครับ เตรียมตัวไว้นะ แต่อาจารย์ก็คอยสะกิด ท่านอยู่เรื่อยๆ ทันตรงไหนอาจารย์จะสะกิดตรงนั้นเลยนะ อย่าเคืองกันนะ ถ้าจับไม้ได้อาจารย์ก็จะเคลียร์ นั่นนะ งวดที่6เอ้ยไม่ใช่ค่า12ครับดับ6หลัก10ออก475ฮะ พยายามทำให้มันมีความรู้สึกดีๆอาจารย์ทำตัวให้เป็นมีคนมีอารมณ์ เพื่อคุณผู้ฟังจะได้มามีอารมณ์กับอาจารย์นะ
ว่าแล้วอาจารย์อารมณ์อะไรอีกคะเนี่ย
ก็อารมณ์สนุกสนานเฮฮาไงถ้าเราทำตัวซีเรียสเครียดขรึมใครจะมาฟังเนาะใช่ไหมเราต้องทำให้เป็นคนมีความสุขชีวิตดีๆใช่ไหม งวดที่96กับ4ดับ10ออก037นะครับ คุณผู้ชมก็พยายามทำให้มีความสุขนะครับ คิดถึงอดีตที่มันมีความสุข ที่มันทุกข์ๆอย่าไปคิดมันเลยนะ และคิดถึงว่างวดหน้าเราจะถูกหวยกันเนี่ย อาจารย์ก็พยายามทำแล้วก็ยัดหวยแปรให้ วินาทีสุดท้ายนะกว่าจะได้มา ห้อง VIP บางท่านก็ไม่ได้เล่นหวยแพรนะ ต้องจับหวยแพรไว้เป็นหลักก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอาจารย์ก็จะคัดจะเสียบไว้ให้แล้ว ยากนะจริงๆบอกตรงๆนะอาจารย์นี่ เหนื่อยเลยแหละ กว่าจะผ่านได้นะ วันที่100กับ3ดับหลัก10ออก068นะครับ101 7ดับหลัก10ออก159นะครับ102กับ8ดับหลัก10ออก308เห็นไหมเนี่ย ดับอยู่แต่มาหน่วยได้ไหม วันที่103ครับดับ8ออก597 104ครับดับ2ออก905ไหมดับแข็ง แข็งยาวใหญ่ ขนเยอะ วันที่105ครับดับ7หลัก10บนนะ This is number cut T up thailottery นะ Teacher at Caramai นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ดับกัน5สูตรมีซ้ำตัวไหนบ้าง นะครับ มีซ้ำอยู่นะ คือ3นะที่ซ้ำอยู่ นอกนั้นก็ดูนะครับถ้าของท่านเด่นอย่าดับเดียวนะครับเอาเป็นเด่นไปเลยนะ เพราะอาจารย์ก็เป็นแค่ CIS คำนวณนะครับ เป็นห่วงทุกคน อยากให้ทุกท่านมี ความโชคดีมีความสุขทุกวันทุกคืนนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนคุยก็มาฟังอาจารย์ คุยอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่เป็นเพื่อนกันบ่อยๆ นะครับท่านที่ยังไม่มีโชคก็อย่าน้อยใจนะครับเดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆ พยายามที่จะคัดให้นะครับ นะ ท่านมาถูกที่แล้วล่ะนะมาเจอคนบ้าแล้ว
อาจารย์บ้าจริงๆกันเลยนะบ้าหวย บ้าเป็นห่วงทุกคน บ้า จะนอนไม่หลับเลยอะ เมื่อก่อนดูหนังนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูเลยดูหนังแป๊บนึงก็มาคิดหวยต่อเฮ้ย สิริเห็นแล้วก็สงสารสงสารนะ
นั่นแหละเป็นอาชีพ รับใช้ก็เรียกมือปืนรับจ้างนะครับ ได้ค่ากาแฟบ้างก็เอานะเพื่อทุกคนได้มีช่องทางที่ดีขึ้นนะที่ดีๆนะ ที่เรามองเห็นว่าสูตรมันเข้า มันหลุดเราก็เห็นอยู่นะ เวลามันหลุดเราก็จับก็ไปเสียบใหม่นะ กดไอ้มิดเลยสูตรยาวๆเนี่ย มันก็ไม่หลุดหรอกนะ อาจารย์จะพยายามหาสูตรดีๆ ที่มันไม่หลุดที่มันเข้าดีๆนะครับ ยาวใหญ่ คนเยอะ นะครับคุณผู้ชม สำหรับคืนนี้เดี๋ยว ก็จะเคลียร์เลขอยู่ตลอดนั่นแหละครับมีอะไรอาจารย์ก็จะมาโพสต์ให้ดูตรงนี้ ส่วนสมาชิกท่านที่ อุดหนุน ช่วย กำลังใจอาจารย์อยู่ในห้อง VIP ก็ไม่ต้องกลัวครับวันนี้มีน้อยชุดอาจารย์ก็จะเค้นให้อยู่ ขอให้ใจเย็นๆครับ ก็ถูกกันมาหลายงวดแล้วนะพูดถึงนะถูกเด้งถูก เด้าหลายซ้ำหลายซ้อนเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้สวัสดีด้วยนะสิรินะ ครับผม